สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชร ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สาม ค่ำเดือน แปด วันนี้วันเถาะไม่ถูกกับระกานะครับ เฮงยืนหนึ่งประจำวันนี้คือคุณที่เกิดในปีจอ โดดเด่นในเรื่องของงานประจำ มีผู้ใหญ่ส่งเสริม คุณที่เกิดในปีมะแม โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณที่เกิดในปีกุลโดดเด่นในเรื่องการลงทุน มีช่องทางธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น และมีลาภลอยฟลุกๆจากการเดินทาง คุณที่เกิดในปีระการะมัดระวังทางเดินอาหาร คุณที่เกิดในปีมะเมียต้องระมัดระวังของมีคม รวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุ การเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ซ่อมรถซ่อมบ้านครับ เวลามงคลวันนี้ ห้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ทิศมงคลรับพลังบวกวันนี้คือทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออก สีเหลืองเป็นสีของการพูดคุยการติดต่อประสานงานกับบริวาร สีฟ้าสีน้ำเงินสำหรับวันนี้เป็นสีแห่งความมั่นคงทรงพลังครับ สีขาวหมายถึงทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภ เช็กดวงยืนหนึ่งประจำวันพฤหัสบดี มหัศจรรย์พลังแห่งตัวเลขวันนี้ ธุรกิจสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของ healthy ต่างๆ ต้องมีคือตัวเลขนี้เลยครับ เลขสอง เลขสี่ เลขเก้า และเลขสามครับ สอง สี่ และ สี่ สอง มีความหมายถึงคำพูดที่ดี ความสวยงาม สาม เก้า เก้า สาม มีความหมายถึงการออกกำลัง อันนี้เหมาะกับเรื่องของฟิตเนส รวมไปถึงเรื่องของสปาด้วยครับ สำหรับธุรกิจสปา แช่น้ำแร่ น้ำนม หรือออนเซ็น ต้องการเลขสองเป็นพิเศษ หมายถึงเกี่ยวกับน้ำ นำเงินมาให้ สอง เก้า เก้า สอง สอง เก้า สาม เก้า สอง สาม ครับ และสำหรับอาหารเสริม รับประทานแล้วสุขภาพแข็งแรง เก้า สี่ สอง เก้า สอง สี่ สี่ สอง เก้า เป็นชุดเลขมงคล เหมาะสำหรับลงท้าย ไอ ดี ไลน์ เหมาะสำหรับหมายเลขโทรศัพท์มือถือครับ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เรามาพบกันในเช็กดวงยืนหนึ่ง วันนี้สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่ง โดยซิสเลนอาคา ขับซิสเที่ยวไทยรับพลังบวก
ออกมูกับ แอร์เอเชียไลน์ เรียกรถ แอร์เอเชียไลน์ไปทำบุญที่โรงพยาบาลให้ชีวิตสุขสำราญรุ่งเรืองราบรื่นสุขภาพแข็งแรง